ปลูกดอกไม้ค่ะปลูกดอกไม้มาเด้อจ้าเด้อ โอ้นาย <laughs> ตุทาดีนายมดตุทาดีนายเอ๊ะ สายพันธุ์ยิ่งน้อยอยู่ยิ่งขาดเนาะ <laughs> มันมันแน่นๆค่ะสายพันธุ์นี้แน่น เอาเจาะ ปลูก ดอกมันคล้ายๆดอกกุหลาบนะคะ ดอกสวยดีเหมือนกันค่ะ สายพันธุ์ซื้อสายพันธุ์มาไม่พอพันธุ์นี้นะคะ เลยอะไรนะปลูกลำบากต้นเล็กๆก็ต้องการปลูกแน่นๆนั่นหรือเปล่า ถาดที่มีสายพันธุ์นั้น ยกให้ดูมันคุณยกดีไหม ให้ดูค่ะค่ะสายพันธุ์นี้ก็จะเป็นออก ข้างในจะเป็นสีเขียวๆหน่อยนะคะ โอ้เจาะหนักอยู่ อันนี้บักแตงโมอันนี้บักส้มโอบอแมนค่ะพันดอกไม้ เยอะจะ แต่ก่อนแต่ไรก็ว่าโบสีตัวนี้ดีมาก